ดูนี่ดูดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้นิว
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ
สละไอ เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนต่ออีกนะ
ปลา
มันเคยมาปอปลาเฮ้ยปอปลา
ไป
ไปไหน
อันนี้คือเหรียญปากผีของจริงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แมวแมวแมว
แมวเปล่า
แมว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 
แมวดำเมื่อกี้
แม่เมื่อกี้ไปทางนี้ไม่ใช่นะ
ครับผม
อ่า อี พี นี้เราก็จะมาเล่น ผีเหรียญบาทกันนะครับ ผีเหรียญบาทก็คล้ายๆกับผีถ้วยแก้วครับ แล้วก็ เล่นบริเวณที่เก่าที่เราเล่นกันนั่นแหละ ที่เรามาเคยเออเราเคยมาเล่นผีถ้วยแก้วแต่ว่า
เราเคยมาแล้ว
อี พี นี้ ผีถ้วยแก้วเราจะไม่มีน้องตุนเพราะว่าน้องตุนช็อกอ่าแล้วก็กลัว
กลัว
กลัวครั้งที่แล้ววันนี้ก็เล่นบริเวณเดิมเลย
อ่าซึ่งบริเวณเดิมมีอะไร
<laughs> มีที่ว่ามีเด็กจมน้ำตายครับบริเวณนี้
วันนี้ครับ
อ่า
นี่
อืม
ใช่แถวนี้เราก็จะอยู่กันแค่สามคนนะครับวันนี้
ใช่
บรรยากาศก็จะวังเวงหน่อยเพราะขาดน้อง
ใช่ตอนนี้ดูเออรูปเราตอนนี้ขาดน้องตุ่นเนาะ
ใช่
ครับ อันนี้คือเหรียญปากผีของจริงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ไปขอมากับสัปเหร่อข้างบ้านผมลุงคนเนี้ยเขาเป็นสัปเหร่อคอยเผาศพผีอย่างที่คนรู้กันเนาะ ซึ่งขอลุงว่าลุงผมขอสักเหรียญได้ไหม ขอเหรียญแบบเงินปากผีเนี่ยคืออยากมา เล่นให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูว่าในในช่องแก๊งกลัวผีเนี่ยเราจะเล่นจากเงินปากผีของจริง บางคนชอบถามนะว่า เฮ้ยที่ทำอะไรเนี่ย กลัวกันไหม กลัวผีกันไหมที่ชวนนิวมาชวนตุนมาเนี่ย จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่มีกินน่ากลัวกว่าเยอะ รวยก่อนค่อยกลัว มีสักล้านไหมยืมกันดิ อ่ะอย่างที่ทราบกันเนาะว่าการเล่นที่ที่รู้มาเนี่ยการเล่นผีเหรียญบาทเนี่ยจะมีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือวาง แล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนผีถ้วยแก้วเอ่อแต่วิธีที่สองก็คือการโยน
เหมือนอ่าใช่เหมือนผีถ้วยแก้ว
ปิดออกหัวออกก้อย จะถามว่าใช่หรือไม่ใช่ อันนี้ที่พี่รู้มามีอยู่สองวิธีแค่นี้ เราจะเล่นวิธีไหนดี
เราจะเราจะเล่นสองวิธีเลยแบบ
อ่า
เล่นสองวิธีเลยใช่ไหม
อ่าเล่นสองวิธีเลย
อ่ะ เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินยังไม่เคยเห็นเนาะว่าผีเหรียญบาทเขาเล่นกันยังไงอาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่วันนี้จะทำให้ดู ยุคเก้าสิบนะรู้ดีผีเหรียญบาทผีถ้วยแก้ว
วิธีนี้ก็คล้ายๆกับผีถ้วยแก้วนะครับแล้วก็รุนแรงพอๆกับผีถ้วยแก้วเหมือนกันแล้วก็ยิ่งใช้เงินเหรียญบาทปากผีด้วย
ใช่
ก็จะรุนแรงอ่ารุนแรงขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ ฝากนะครับดูเพื่อความบันเทิงอย่าทำตามนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงไอ้ที่ว่าเงินปากผีเนี่ยปกติจะดำใช่ไหมแต่นี่คือเงินปากผีก่อนจะเผานะ หยิบมาในปาก ยังยังไม่เผานะเขาว่าเฮี้ยนกว่าไงบางคนเอาเงินปากผีปกติต้องดำสิใช่ไหมล่ะอันนี้ไม่ดำเพราะว่าเอาเงินออกจากปากผีสดๆเลย เดี๋ยวเราจะก็จะเริ่มเล่นเนี่ยผีเหรียญบาทเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ย พี่เนี่ยมีเหรียญสตางค์อยู่สองเหรียญเนาะ พี่ก็จะให้พี่นิวเหรียญหนึ่งพี่เหรียญหนึ่งเพื่อโยนเพื่อซื้อทางให้ผีเนี่ย
เชิญเขามา
เชิญเข้ามาเล่นกับเราด้วยหมายถึงว่าให้เขามาอยู่บริเวณ
อ่า เปิดทาง
รอบๆตัวเราเราจะซื้อทางเพื่อเปิดทางให้เขาเดินมาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีการจุดธูปอัญเชิญทำพิธี อ่าสัมภเวสีต่างๆเนี่ยเนาะ
อืม
อืม
อย่างว่าก็รู้ๆก็อยู่แล้วอ่ะขอซื้อก่อนเลยทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอา
อันนี้มาทางนู้น
อ่า
โอเค
อ่า
อ่าอ่า
โอเค
เดี๋ยวเราจะจุดธูปอ่าว่าไป
กี่ดอก
ดอกดอกดอกเดียวสี่ทิศเลยอ่า
สี่ทิศ ดอกเดียวพอนะ เดี๋ยวก็จะเริ่มจุดธูปดอกนึงเนาะเพื่ออัญเชิญเข้ามาเลยดีกว่า น้องๆหนูๆอย่าห้ามทำตามนะครับ ถ้ามีผู้ปกครองดูอยู่ควรให้คำแนะนำนะครับเพราะว่ามันอันตราย มันเสี่ยงเกินไป วิธีจุดธูปเลยนะจะบอกไว้นะบางคนเป่าไม่ได้นะห้ามเป่านะ มันจะเหมือนเป่าสิ่งชั่วร้ายอะไรเงี้ย
เขาใช้วิธีการปัดใช่ไหม
ใช่ใช้วิธีการปัด
เขาใช้ปัดอืม
ผีจะมาหมายถึงว่าเราจะเรียกสัมภเวสีมาได้ดีกว่าการเป่า ทำงี้นะสลัดปั๊บ
อืม
ตรงนี้เนาะใกล้ๆเลย
อืม
เอาละ อ่ะต่อไปเราก็จะเริ่มแกะเงินปากผีเนี่ยเพื่อมาเล่นผีเหรียญบาทแล้วเนาะวิธีแรกคือวิธีการโยนเนาะ
โอเค
อ่าก่อนที่เราจะโยนเหรียญเนี่ยเรามาท่องคาถาก่อน
โอเค
พุท
โท
ธา
ยะ
พุท
โท
ธา
ยะ
พุท
โท
ธา
ยะ
ครบสามรอบแล้ว จริงๆพิธีกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับแต่เราตัดมาเฉพาะบางส่วนให้ดูเฉยๆเนาะ โอเคเราจะเริ่มเลย
อ่ะถามคำถาม
ถามถามก่อน
ถามถามอะไรดี
อืม
ท่านมาแล้วหรือยังถ้ามาแล้วให้ออกที่หัวอย่างนี้เนาะ
เออ
ของ ของอะไร
<laughs> ออกก้อย
ก้อย
เอาก้อยเนี่ยอ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
เอาก้อยเอาก้อยยังไม่มาเนี่ยอ้าวยัง
ยังไม่มายังไม่มา
เอาไปเอาไป
ไม่มานี่คือยังไงอ้าวลองถามอื่นดิ
ถามไอ้นิวถามที่นิวถามเมื่อกี้
อันนี้ลองถามดิอ่ะ
อ่า เมื่อกี้มันมันล่วง เอาใหม่ท่าน
เมื่อกี้มันล่วง
เอาลองเอามาเอามาเอามาเอา
มายังเอาเอาใหม่เอาใหม่
ท่านมาแล้วหรือยังถ้ามาแล้วให้ออกที่หัว
อะไรวะ
ออกอะไร
หัวว่ะ
อ้าวหัวอ่ะหยิบมา
ออกหัวเดี๋ยวสักครู่ ออกหัวเว้ย ออกหัวนี่คือหมายถึงมาแล้วเปล่าวะ
มาแล้วเนี่ยออกหัวใช่ไหมเมื่อกี้
มา
ออกหัวมาแล้วอ่ะดูดิ
ออกหัวเธอมาแล้ว
มาลงตรงนี้
อ่าท่านเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
ช่วย
ถ้าเพศชายออกหัวถ้าเพศหญิงออกก้อย
เออเพศหญิง
อะไรออกอะไร
ผู้หญิง
หญิงไง
อืม
ตอนมันออกหัวใช่ไหม เราเราเรา
ก้อยก้อย
ออกก้อยก้อยเป็นผู้หญิงไง
หัวแล้วก้อยอ๋อก้อยเอาไงอ๋อก้อยผู้หญิง อ่ะถามต่อ
อืม
อะไรคิด
คิดสิ
ท่านตายยังไง
เอออ่ะ
จมน้ำตาย
ตาย
จมน้ำตายออกหัว
เอ่อ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้จมน้ำตายออกก้อย
เอ้ยจมน้ำตาย
ออกหัว
งองแงงว่ะอันนี้
มันดู
เมี่ยนนี่วะ
ไอ้เหี้ย
มันดูงองแงงวะ
ไม่ใช่วะกูว่าไม่ใช่อะไรเหี้ยกูจะพลิกหัวพลิกก้อยก็ได้เดี๋ยวนี้นะ
ว่า
เออ
เออ
มันดูแบบ
กูว่าเล่นกูว่าเล่นจริง
ไม่ไม่คือสงสัยว่าแต่ไอ้วิธีเนี้ยใครมันเป็น
เออ มันเหมือนวิธี
ใครเป็นคนคิดว่ามัน
ใครเป็นคน
เออเคยได้
ติ๊งตองวะ
พาเล่นวะเออ
ได้ยินมาแต่ว่ามันก้องแก้งว่ะเนาะเหมือนของเล่นเด็กหน่อย
ใครเป็นคนพาเล่นนะเออมันมันดูก้องแงงก้องแงงเล็กน้อยชิบหายเลย
เออ กองแกงกูว่าเล่นวิธีเหมือนผีถ้วยแก้วเลยดีกว่า
เออเหมือนวิธีที่แบบว่าเขาใช้กันแบบ basic basic เลยดีกว่าเนี่ย
เออเออวิธีทั่วไปเป็นกระดานดีกว่าอันนี้
เออ เล่นกระดานเลยดีกว่า
เออ
น่าจะน่าจะขลังน่าจะขลังกว่าคิดว่านะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนวิธีเล่นดี
ใช่ใช่
อ่าไปเที่ยวโอเคไป
กว่าป่ะโอเค
เออ
เที่ยวอ่ะ
อ่ะ อ่ะ เรามาเริ่มเล่นอ่าผีเหรียญบาทตามฉบับบนกระดานเลยดีกว่า
เออ
อืมอืม
อ่าแตะนิ้ว
แต่อ่าตรงท่องคาถาเลยนะ
พุท
โท
ธา
ยะ
พุท
โท
ธา
ยะ
พุท
โท
ทา
ธา
ยะ
อ่าเริ่มแล้ว
อ่าขอเชิญดวงวิญญาณ
ขอเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่รอบบริเวณกระดานเนี่ย ให้มาสิงสถิตณเหรียญที่นี้ด้วยเถิด
อ่าถ้าท่านเฮี้ยนจริงออกมาเลย
ถ้าท่านเห็นจริง ให้ไปออ่างเลย
เออวางเลยอ่ะ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไวไปหรือเปล่า
ไว้แท้
มาไวโพดกูว่ามึงดันแหละนานปะเนี่ย
ท่านเป็นหญิงหรือเป็นชาย ถ้าเป็นชายให้ไปชอช้างถ้าเป็นหญิงให้ไปยอหญิง อ่า
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
เอ้ย
กูไม่ได้ดัน
กูว่า
กูไม่ได้ดันนะ
จริงปะเนี่ยมึงดันกันหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้ดัน
ไม่ค่อยเชื่อว่ะ ว่าไม่มัน
เอ้ยวันนี้มันเป็นยังไงอยู่
ถามต่อถามต่อสิ
อ้าวถามดิ
อ่า
ท่านเป็นอะไรตายจมน้ำตายใช่หรือไม่ อืม
อะไร
อ้าวแต่เหลือใช่แล้วเหรอ
เอา
ใช่เหรอ
เอา
อ๋อ
ทำไมกูไม่รู้สึกว่าขนลุกอะไรเลยวะ
ได้
จมน้ำตาย
เออ เหมือนไม่มีอะไรเลยวันนี้
มันใช่ไหมเนี่ยกูมาแกล้งไหมเนี่ย
พักก่อนไหมพักก่อนไหม
แกล้งนะ
เอาเชิญได้พักก่อนปะ
เชิญไปพักก่อนนะ
เออแกล้งไหม
เชิญไปง่ายเกิน
มันดูไม่ง่ายเกินอ่ะ
ออกก่อนนี่ออกก่อน
เออ
อ่าเอาคอคอได้คอได้คอได้ออกคอได้
นี่ก่อนอ่ะ
เออ
กูยอมรับเลยเมื่อกี้กูดันแม่ง
ว่าแล้วมัน มัน
มันกองแกงติ้งตองไป
มันกอง ทำไมมันดู feel มันแบบมันเหมือน
ไอ้วันนี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรวะ
มัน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 เหมือนไม่น่ากลัวเหมือนตอนที่ไอ้เล่น
มันตอนที่เล่นผีถ้วยแก้วเท่าไหร่เลยยอมรับ
ผีถ้วยแก้ว
เออแต่
ใช่
เมื่อกี้
บรรยากาศมันวังเวงนะ
ไอ้ผีถ้วยแก้ว
ดันเล่นเพื่อความบันเทิงเฉยๆเลยเมื่อกี้เออ
เออแต่ก็รู้สึกว่ามันมันแบบ มัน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 ไม่รู้สึก feel อะไรเลยสักอย่างนะ
อ่า
อืม
มันเลยไม่รู้รู้สึก feel อะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเคาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึงเคาะไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดูนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้นิว
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อเฮ้ย
สละไอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนต่ออีกนะ
ปลา
มันเคยมาปอปลาเฮ้ยปอปลา
ไป
ไปไหน
ไป
ไล่เราหรือเปล่า
ไป ไปคืออะไร
เขาไม่ให้เล่นหรือเปล่า
เขาไล่เหรอ คือไล่เหรอ
มึงดันหรือเปล่าไม่ยอมรอมัน
เมื่อกี้ยอมรับว่ากูดัน
เฮีย
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่เลย
ไม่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 
ขนมาแล้วเนี่ยเฮียแม่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มกูเริ่มขนลุกละ
เฮ้ยเอ๊ะ
ขนลุกแล้วเริ่มขนลุกแล้วแล้วขนลุกแล้ว เฮียดีนะเฮ้ยอุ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 ้ย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกียร์อะไรผ่านเดี๋ยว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 
เฮ้ยอะไร
แมวเปล่า
แมวแมวแมว
แมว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 
แมวดำเมื่อกี้
แม่เมื่อกี้ไปทางนี้ไม่ใช่นะ
แวบแวบ
ส่องดิส่องดิ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮีย
โอ้
ไม่ไม่มึงเคยไหมมันจะแมวแมวดำตัดผ่านเขาเรียกว่าตัดผ่านเราอ่ะตัดผ่านหน้าเราอ่ะเขาว่าล้างไม่ดีด้วยเหมือนเหมือน
เฮีย กูว่าไปก่อนเถอะเดี๋ยวไปเจอใหญ่ตุน
เหมือนแมวตัดงานหนานซบอ่ะ
เผาเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอใหญ่ตุน
เดี๋ยวเป็นไหมตุนวันนั้น
ไอ้เหี้ยมันจะสวยแบบ
ตุนชักไงกว่าจะถึงสติก็มาคืนได้นะเว้ย
ไม่ไม่เราเมื่อกี้เมื่อกี้มันอ้าวเหรียญไปไหนละ แล้วเมื่อกี้มึงคิดดูอ่ะ
เหรียญเก็บเอานี่
เออเหรียญก็แล้วใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยเอาเหรียญเหรียญเอาเหรียญเอาเหรียญทิ้งทิ้งด้วยเลยแล้วก็เผาเผากระดานด้วยเลย
เหรียญปากผีเผา
เผาเผากระดานด้วยเลย
เผาไปด้วยกันเลยดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเออ
เผาเลยเนาะหัวก็เทียนนั่นแหละเผาเลย
เออ เริ่มเลย
เผาเลยเผาเลย
แม่งเผาเลย
เนี่ยเดี๋ยวโดนใหญ่ตุนต้องรีบเผา
อืม กลับมาดิเผาก่อน
วันไหนตุนสติกว่าจะกลับมา
ไอ้เหี้ย วันนั้นจำได้ไหมไอ้ตุนแม่งหลอนเลยดีแล้ววันนี้ที่ไผ่ตุนมาแหละเพราะรู้ว่ามั่นใจว่าแม่ง น่ากลัวจริง
กว่าจะดึงสติมันมาได้นะ
โอ้แม่ง
ไม่ตอนแรกกูคิดว่ามันไม่ได้ผลแล้วนะก็ที่ว่ามึงเล่น
หรือว่าเป็นก็กูลบหลู่
กูว่าแต่แม่งเหมือน
มึงไปเล่น
ตอนแรก
นี่แล้วไง
มันไม่มีความน่ากลัวเลยนะมันน่ากลัวเมื่อกี้เนี่ยเฮียแม่ง
เออ มันไม่เริ่มน่ากลัวตอนขนลุกกันแต่ตะกี้นี่แหละ
ตรงแมวเนี่ยแม่งสุดแล้ว
ไล่ตรงเหรียญเคลื่อนแล้วไล่ไล่ให้เราไปอ่ะ
เออ
เนี่ยสงสัยมัน
มันเยอะขนลุกเลยเนี่ย
เขาคงโกรธอ่ะ
ไม่รู้เราล้อเลียนหรือเปล่าวะ ต้องติดตามนะครับว่าติดเล่นอะไรพวกนี้ต้องเผาทิ้งนะอย่าเอากลับบ้านเด็ดขาดให้เผาทิ้งให้หมด ไปเก็บของ
ไป ดับเทียน
ดับเทียน
เหรียญบาทก็เผาเลยนะ
เผาเลยอย่าอย่าไปอย่าไป อ่ะนิ้วถือนี่เข้าไป กลับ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 
<laughs>